สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฝ้ายอยู่ริมชายหาดจอมเทียนนะคะ สตรีทฟู้ดแห่งใหม่ของพัทยาค่ะ ตอนนี้นะคะข้างหลังคนเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้ฝ้ายอยากจะพามาร้านเฟรนช์ฟรายร้านนึงนะคะ ที่เป็นร้านที่คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าร้านเนี้ยคนจะเยอะแล้วก็จะน่ากินแค่ไหนนะคะ เป็นร้านเฟรนช์ฟรายทอดค่ะ คนเยอะมากค่ะ ตอนนี้ฝ้ายอยู่ที่ร้านเฟรนช์ฟรายยาวค่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูเขานะ เฟรนช์ฟรายมันฝรั่งแท่งยาวนะคะ ชุดละ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ มีหลายชุดมากเลยนะคะ คือลูกค้าเยอะตลอดเลย ร้านเฟรนช์ฟรายยาวนะคะ เป็นร้านยอดฮิตของริมชายหาดจอมเทียนเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอคิวอยู่นะ ชุดละ เจ็ดสิบเก้า บาทถือว่าไม่แพงนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆ ยังไม่เคยชิมเลยว่าจะอร่อยไหม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เป็นร้านที่ขายดีมากเลยนะคะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายลูกค้าค่ะ ขายดีมากๆ ตอนนี้ก็ยืนรอคิวอยู่เหมือนกันค่ะ ดูในเตาพี่เขาก่อนนะคะ มาดูวิธีการทำเฟรนช์ฟรายยาวนะคะสำหรับร้านนี้ค่ะ เขาใช้ผงมันฝรั่งทำเฟรนช์ฟรายยาว แล้วก็เอาเข้าเครื่องทำเฟรนช์ฟรายค่ะทำสดๆใหม่ๆทุกแท่งทุกกล่องเลยค่ะ ร้านนี้นะคะจะไม่มีการทอดทิ้งไว้ค่ะ ก็จะทอดเมื่อมีลูกค้ามาสั่งนะคะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยต้องกินกรอบๆร้อนๆมันถึงจะอร่อยนะคะ สามารถเลือกแบบชีสได้สองอย่างค่ะ ก็คือชีสที่เป็นสีเหลืองธรรมดา กับชีสที่เป็น rainbow ค่ะ รสชาติเป็นชีสเหมือนกัน แต่ว่าจะมีหลากหลายสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีชมพู สีเหลืองอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ ถ้ามีสีสันหน่อยเด็กๆก็จะชอบมากเลยค่ะ รสชาตินะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชีส spicy หรือว่าเป็นรสข้าวโพดรสอะไรอย่างนี้นะคะ เลือกได้หน้าร้านเลยค่ะ นี่ได้แล้วเฟรนช์ฟรายยาว ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ เฟรนช์ฟรายยาวของเราก็เป็นรส spicy แล้วก็เคลือบด้วย rainbow นะคะ เดี๋ยวลองชิมว่าอร่อยแค่ไหนนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ ว่าแล้วลูกค้าเยอะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองStoryด้วยนะคะ ไปกินเฟรนช์ฟรายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ